โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ AGS Phet กันอีกแล้วนะครับผมนะวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Monster Hunter Stories นั่นเองนะอ๋อ ก็เพื่อเป็นการต้อนรับสำหรับอ่า Monster Hunter ที่เป็นภาพยนตร์ที่กำลังฉายอยู่ในตอนนี้นะฮะก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันลดราคาอยู่ใน Play Store นะฮะเหลืออยู่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทก็เลยเออจัดมานะฮะโอเค New Game มี อ่าไอดีเก่าไหมถ้ามีก็ดึงออกมาได้โอเคไม่มีไปเริ่มเกมใหม่ทั้งหมด <coughs> ความมืด ได้คุ้มกันโลกใบนี้ก็คือประมาณความมืดปกครองอยู่อะไรประมาณนี้ แอทริส มังกรสีขาวจากสวรรค์ได้จุติลงมา ความมืดถูกกำจัดลง แสงสว่างกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ของรถบ้านกูนี่มันแว้นกันจริงๆไรเดอร์ที่แท้จริงของเหล่ามอนสเตอร์ เขายุติสงครามทั้งหมด โอเคนี่ก็เป็นประวัติคร่าวๆเนาะ โอเคตัดฉากมาที่ในป่า นี่พวกนายทั้งสองคนน่ะทางนี้ทางนี้ ลิเลียเธอก็รู้นี่ว่าเราไม่ควรมาที่นี่น่ะ ฉันมั่นใจเลยว่าที่นี่น่ะจะต้องมีไข่ของ monster อยู่แน่ๆเลย นี่พวกนายทั้งสองคนน่ะก็อยากเห็นใช่ไหมล่ะไข่ของ monster น่ะ ฉันคิดว่า หรือว่านายเป็นไก่เหรอเชวาวนี่นายกลัวปีศาจสปุกกี้ที่อยู่ในป่านี้อย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่นะฉันไม่ได้กลัวสักหน่อย ปีหน้าน่ะฉันก็จะได้เป็นไรเดอร์แล้ว ฉันไม่ใช่ไก่ซะหน่อย ไม่มีทางที่ฉันจะ <laughs> โอ้กระโดดสูงเลยนะอย่างกับเคชาวาชาน่ะ เป็นคนขี้กลัวหรือไงเจ้าไก่กากวา ไม่ใช่นะฉันฉันแค่ อะไรอ่ะ นี่มัน ไปได้แล้วเจ้าพวกตัวขี้เกียจ ไปหาไข่กันเถอะ ไปก็ไป มันต้องอย่างงั้น เอาละไปหาไข่กัน นี่คือแผนนะ ถ้าเกิดใครเจอไข่แล้วก็ ให้ทำสัญญาณแบบนี้นะ เข้าใจไหม แล้วเราจะมารวมกัน โอเค ลิเลียกับเชวาว งั้นนี่ก็คงเป็นเราสินะ โอเค สอนการเดินนู่นนี่นั่น ไป เดินก็ได้ฮะ วิ่งก็ได้ ถ้าอยู่ในป่าในพงหญ้าก็จะวิ่งช้าลง รถแถวบ้านเยอะซะจริงๆ โอเค พวกนี้ก็เก็บได้นะฮะ เพนเบอรี่ ในแผนที่ตรงนี้มีทางแยก เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บรังผึ้งก่อน โอเค ได้น้ำผึ้ง เหมือนกับภาคหลักเลยนะฮะ <laughs> ก็เดี๋ยวจะเล่นเกมนี้น่าจะน่าจะเล่นยาวอยู่ สัญญาว่าจะทำให้จบซีรีส์ สัญญาจริงๆ ก็ อ่า อันนี้เป็นการที่ผมไม่เก่งอังกฤษเนาะ แล้วผมจะมาแปลก็จะแปลกๆหน่อย ก็ถ้าแปลขัดใจใครก็ต้องขอโทษด้วยเนาะ เพราะผมแปลตามความเข้าใจของผม อืม ใช่นี่หรือเปล่านะ แต่ว่านี่มันไม่ใช่ไข่ซะหน่อย เราคงจะอยู่ มันจะอยู่จริงๆเหรอเนี่ย แถวๆเนี้ย ก็คือประมาณว่าไข่มันจะอยู่แถวนี้จริงเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน ว่าแต่ตัวละครเราไม่มีหน้ามีตาสักหน่อยเลย Very good ก็จริงๆอ่ะว่าจะทำมานานแล้วแต่แบบเกมมันแพงนะ <laughs> ก็เลยยังยังยังไม่ได้ซื้อมาเล่น ตอนนี้มันลดเหลืออยู่หนึ่งร้อยห้าสิบก็เลยเออจัดมาซื้อมา แถมช่วงนี้ก็ Monster Hunter เข้าฉายด้วยก็เลยเออด้วยความที่ว่าผมเป็นแฟนของซีรีส์นี้ด้วย ซีรีส์ Monster Hunter โอเคเดี๋ยวค่อยอ๋อสัญญาณ นี่มันสัญญาณจากลิเลียนี่นะ พวกเราไปกันเถอะ อยากเก็บของก่อนแต่อ่ะเก็บเท่าที่เดินผ่านแล้วกัน มีทางโยงทางแยกเยอะอยู่ ทางนี้ก็มี แต่เดี๋ยวค่อยมาเก็บ รีบไปหาลิเลียก่อน นั่นไง อยู่ข้างนอก ทางนี้ ทางนี้ รถแว้นมาก โห ไข่ โห นี่เด่น โดดเด่นเลยไข่ฟองนี้ มีห้าฟองขาวอยู่ฟองเดียว เผือกปะเนี่ย โอ้ เป็นไข่ที่น่ารักจังเลย เห็นแค่ไข่ก็น่ารักเลยเหรอวะ นี่จะฟักออกมาจริงๆเหรอ ฉันว่าฉันเคยเห็นใน Monsterpedia นะ อะ รู้แล้ว พวกเรามาฟักมันกันเถอะ หมาย หมาย หมายถึงฟักไข่นะ เออ แต่ว่าพวกเราไม่ใช่ไรเดอร์นะ แถม Kinship Stone ก็ไม่มีซะหน่อย เราทำแบบนั้นได้ไงอ่ะ อืม เดี๋ยวก็เป็นแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวก็เป็น หมายความว่าไงเนี่ย คือปีหน้าพวกเราจะได้เป็นไรเดอร์นะฮะ จริงๆจะเรียกว่าไรเดอร์ก็ได้หรือผู้ควบคุมก็ได้นะ แต่ผมจะใช้คำว่าไรเดอร์เพราะว่ามันมันเท่ดี เอาละ ที่นี่คือพิธีกรรมแห่ง Kinship ก่อนอื่นชู Kinship Stone ขึ้นมา เงียบเลย <laughs> มันก็แค่หินธรรมดานะ เฮ้ย อย่าวอกแวกสิ นี่เป็นพิธีที่สำคัญนะ อาจ้าจ้า อืม งั้นก่อนอื่นเริ่มมาจาก เริ่มจากการบอกชื่อให้ไข่รู้แล้วกัน ไข่มันได้ยินด้วยเหรอ อ่ะ อ๋อ แต่งตัวละครได้ได้ได้ หน้าตา เอาหน้านี้แล้วกัน skin tone อันนี้แล้วกัน ไม่ขาวไป ลูกตา ร้อนแรง พี่ร้อนแรง ในตาสีแดงก่ำ อืม ปากใหญ่ ทรงผม ทรงผมหนาไม่เอา ทรงนี้ไม่เอา มันเท่จริงเลยว่ะหน้านี้ ใส่กับอะไรก็เข้า เฮ้ย ชอบ ชอบทรงนี้จริงๆเลย อืม ตาแดงผมแดงนี่มันแชงคูชัดๆ โห แล้วทรงผมงี้ ยอดไปเลย เอาเสียงแรกแล้วกัน นี่อัพ นี่เลยผู้ใช้ปาน ปานต้องเป็นสี ปานเป็นสีนี้แล้วกัน เออ เป็นไง ผู้ใช้ปานละ ชื่อก็เอาชื่อเดิมที่เกมตั้งมาให้เลยนะฮะ ก็คือชื่อรูทตามเนื้อเรื่องเนาะ รถแถวบ้านเนี่ยมันเยอะจริงๆเลย Kinship Stone ด้วยวิญญาณแห่งรูท ถึงเวลาแล้ว ที่เจ้าจะตื่นขึ้นให้พวกเราได้ยินเสียงร้อง ว้า ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย แง่ล่ะ ก็นี่ไม่ใช่พิธีกรรมจริงๆซะหน่อย เฮ้ย เอ้ย ฟักจริงอะ งงกันเป็นแถบ เฮ้ย ฟักจริงด้วยเว้ย เฮ้ย เดี๋ยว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  เฮ้ย ไข่ฟองแรก โอ้ย ราชาแห่งท้องฟ้าลาทารอส อือหือ ได้ของดีเฉยเลย อะไรกัน โอ้โห ราชาแห่งท้องฟ้าก็มาครับผมจังหวะนี้ โอ้ สุดยอดไปเลย ราชาแห่งท้องฟ้าลาทารอสนี่นะ นี่เราฟักมันได้จริงๆด้วย อื้อหือแค่เพิ่งเกิดมึงจะส่งพลังอะไรขนาดนั้นเดี๋ยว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  เฮ้ยกูฟักมึงมานะเว้ย เดี๋ยวก่อนรูท โอ้ยน่ารัก มันทำอะไรน่ะ อืมบางทีลัสท่าคงคิดว่ารูทเป็นครอบครัวแล้วมั้งใช่ไหมลัสท่า ลัสท่าเนี่ยนะ ใช่ลัสท่าไงลาทาลอสน่ะ มึงตั้งชื่อมักง่ายจังเลยวะลิเลีย เฮ้ยแต่น้องน่ารักอืม แต่โตมาแดกกูก็อีกเรื่องนึง <laughs> แล้วไข่ที่เหลือเอาไงกับมัน แบกกลับบ้านไหม <coughs> ไม่ฟักให้หมดแต่อยากรู้ว่าเป็นไข่ของอะไรบ้าง โอเคกลับมาที่หมู่บ้านฮากุมวิลเลจ ก็บรรยากาศก็จะเหมือนกับ Monster Hunter ภาคหลักเนาะ แต่นี่จะเป็นเอ่อเราไม่ใช่ Hunter นะเราเป็นไรเดอร์ เราไม่ใช่คนฆ่ามอนเราเป็นผู้ฝึกมอน เลี้ยงมอนให้เชื่อง รถแถวบ้านมันแว้นดีจริงๆเลย อืม ก็คือหน้าต่าง quest นะฮะก็คือ quest เนี่ย quest หลักจะเดินไปตามจุดสีส้มๆบนแผนที่แล้วก็เครื่องหมายสีแดงจะเป็น quest เนาะถ้าไม่รู้ก็กดที่เมนูได้ ดูเหมือนว่าเจ้าหนูนี่จะยังบินไม่ได้แล้วนะ อันที่จริงมันก็ใหญ่เกินจะเรียกว่าเจ้าหนูนั่นแหละ เฮ้ยพวกนาย ผิดกฎของไรเดอร์แล้วยังเข้าไปที่ป่าต้องห้ามงั้นเหรอ เฮ้อ กลับมาได้สักทีนะเชวาวเราเป็นห่วงแทบแย่น่ะ ขอโทษครับท่านแม่ ให้ตายสิอย่าทำตัวแย่ๆเหมือนแดนสิเอาละ รีบไปหาท่านหัวหน้าออมนาได้แล้ว อ่าหัวหน้านี่ผมจะเรียกว่าผู้ใหญ่บ้านเนาะเรียกเรียกว่า ว่าแบบผู้ใหญ่บ้านนั่นแหละเออเชฟ อืม เอาละแล้วเสร็จแล้วก็กลับมากินข้าวที่บ้านเลยนะแม่จะรอที่บ้าน ให้ตายสิดีจริงๆนะเนี่ยที่ลาทารอสเต็มตัวมันไม่อยู่ที่นั่นน่ะเป็นห่วงจริงๆนะเนี่ย รู้หรือเปล่าว่านั่นมันโคตรอันตรายเลย เอาละ รีบไปหาท่านหัวหน้าออมนาได้แล้ว ทั้งสามคนไปด้วยกันไหมครับ ให้ผมไปคนเดียวจริงอ่ะ เฮ้ยมาด้วยกันดิ สวัสดีแดนโดนแม่หลอกด่าเมื่อกี้รู้เรื่องไหมเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นหัวหน้าออมนาท่านผู้ใหญ่บ้าน ผมจะเรียกว่าปู่ออมนาแล้วกันเนาะ โอ้ดูเหมือนเด็กๆจะกลับมากันแล้วนะ อืมดูเหมือนก็ไม่ได้เจ็บปวดไม่ได้มีบาดแผลอะไรตรงไหนนี่นะ อืมก็อย่างที่ท่านปู่ว่านั่นแหละครับ เอาเถอะถ้ามีครั้งหน้าอีกแล้วก็ อ่าถ้าถ้าครั้งหน้าผิดกฎอีกแล้วก็ จะไม่มีการละเว้นโทษเป็นการขาด ครับท่าน ขอบคุณค่ะปู่อำนา โอ้โหโห มีบางอย่างที่พวกเจ้าต้องรู้นะนะ ข้าคงช่วยอะไรมากไม่ได้หลังจากนี้แหละ ใช่แล้วเพราะว่าไม่มีใครเคยเชื่อมต่อกับ monster ได้โดยที่ไม่ใช้ Kinship Stone มาก่อน Kinship Stone น่ะคือพลังที่เชื่อมต่อระหว่างไรเดอร์กับ monster จากใจสื่อถึงใจ วิญญาณที่บริสุทธิ์ของเด็กๆก็คงทำแบบนั้นได้เหมือนกันแหละนะ รูท เจ้าน่ะมีพรสวรรค์ที่จะได้เป็นไรเดอร์ผู้ยิ่งใหญ่เลยล่ะ <laughs> เขาว่างั้นแน่สุดยอดไปเลยนะรูท เจ๋งไปเลย เฮ้ยเฮ้ยอย่าได้ใจกันมากนัก ครับท่าน อ่ะสัญญาอะไรวะ นั่นมัน monster เหรอ รูทพวกเราต้องไปแล้ว คืออะไรสัญญาณเหมือน monster บุกอะไรอย่างงี้เหรอ โอ้มี cutscene ด้วย ควัน ควันดำๆนี่อะไรวะ โมอามากาล่าปะ ใช่โมอามากาล่าป่าวะไม่รู้ เดี๋ยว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 ตาอย่างนี้ไม่ใช่ตาแบบนี้ไม่ใช่โมอามากาล่า ตาแบบนี้มันนากาคุกะชัดๆ ใช่นากาคุกะจริงด้วยฮะแล้วทำไมถึงมีออร่าของโมอาวะ อือหือ ดำเมี่ยมมาเชียว cutscene ก็ภาพสวยอยู่นะ ทุกคนวิ่ง นั่นมันอะไรนะ นากาคุกะ ตัวยังใหญ่เลยฮะ มาแล้ว เข้ามาบัวได้ไงวะเนี่ย แตก แตกบ้านแตกพังพังเละ พวกหน่วยทหารทำอะไรอยู่วะเนี่ยทหารหมู่บ้านน่ะ ท่านแม่ เชวาวเอ้ยใช่แม่เชวาวอยู่ข้างนอกนี่หว่าแม่เชวาวรออยู่บ้าน เชิด โอ้ยหมาแถวบ้านก็เห่าอีก เดี๋ยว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  โอ้โหโอ้หมาแถวบ้านไม่ใช่ท่านแม่ โอ้โหท่านแม่เชวาว เชวาวหนีไปโอ้ยหมาแถวบ้านเห่า เห่าอะไรกันโอ้ยไม่รู้จังหวะนี้พระเอกหล่อมาก เดี๋ยวพระเอกช่วยเชวาวแล้วใครจะช่วยพระเอก โอ้โห บินได้ทั้งนั้น โอ้โหสมแล้วที่เป็นดีกรีของราชาแห่งท้องฟ้าใหญ่จริงเลยอืม สุดยอดครับเจ๋งแจ๋วสุดๆไปเลยจิ๋วแต่แจ๋วฮะ อืม อย่างเข้มลุยเลยลูก ฆ่ามัน มับเขาให้ ไม่น่าอวยเลย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยน้องยังบินไม่แข็ง เรียบร้อย ลาสตา เจอกันได้ไม่กี่นาทีก็ไปซะละ โอ้โหแล้วหน่วยทหารเพิ่งมา โอ้โห เสียทั้งแม่เชวาวเสียทั้งลาสตาให้ตายเถอะ โอ้แล้วลาสตาเพิ่งเกิดด้วยยังบินไม่แข็ง ไม่น่ารอดครับ เขาช่วยปกป้องพวกเรา เราเสียหายไม่เท่าไหร่ เชวาวนี่สิ โอ้โห น้ำตาไหลเลย ท่านแม่ ทำไมกัน ทำไมถึงได้เกิดเรื่องแบบนี้กัน ไม่มีทางยกโทษให้แน่ โอ้โห save เกม โอ้โหแค่แป๊บเดียวก็เดินเรื่องเข้มข้นขนาดนี้เลยนี่เพิ่งเปิดเรื่องนะเนี่ย หนึ่งปีต่อมา โอเค นี่น่าจะเป็นหลุมศพของแม่เชวาวนะฮะ หนึ่งปีผ่านไปหลังจากที่นากาคุกะจู่โจมหมู่บ้านฮาคุมก็ค่อยๆกลับมาอย่างช้าๆและในวันนี้ก็เป็นวันที่เราจะเข้าสู่พิธีกรรมของกินชิป เพื่อที่จะก้าวไปสู่ไรเดอร์อีกขั้นหนึ่ง โอเคอ๋อใช่รู้สึกว่าตอนตอนแรกนี้เราจะคุยกันว่าปีหน้าเราก็จะเป็นไรเดอร์ใช่ไหมก็น่าจะเป็นวันนี้แหละหนึ่งปีพอดี อ๋อนี่ก็ปีหนึ่งแล้วเหรอเนี่ยในที่สุดหมู่บ้านก็กลับมาเป็นปกติ แต่ว่าลูกชายของวาอูชื่ออะไรนะ เขาชื่อเชวาวนะตอนนี้เขายังคงเป็นเด็กเก็บตัวอยู่เลย รู้สึกว่าจะไม่มีครอบครัวคนอื่นแล้วด้วยน่าจะเหลือแค่เขา รู้สึกว่าเขาจะได้เป็นไรเดอร์ด้วยอ๋อ นี่เชวาวไปทำพิธีก่อนเราแล้วเหรอเนี่ย สงสัยเราจะตื่นช้าไป ว่าไงลิเลียเป็นไงบ้างหนึ่งปีผ่านไป อ้าวรูท อ่าในที่สุดนายก็จะได้เป็นไรเดอร์แล้วสินะ อืมในที่สุดความฝันของนายก็จะเป็นจริงแล้วนะ เอาละรีบไปทำพิธีกรรม แล้วก็ไปเป็นไรเดอร์ที่แท้จริงซะ แต่ฉันยังไม่รู้เลยว่าฉันจะเป็นอะไรดี ฉันไม่ได้อยากเป็นไรเดอร์ด้วยสิ แต่ถ้าเกิดฉันเจออะไรแล้วก็ฉันจะทำพยายามให้เต็มที่เลยนะโอ้ เชวาว โอ้จ๋อยมาเลยครับเชวาว ยินดีด้วยนะเชวาว โอ้ Kinship Stone ที่อยู่ในมือนายน่ะมันทำให้นายดูเป็นไรเดอร์จริงๆเลยนะ เงียบ เดี๋ยวรุทก็จะไปทำพิธีกรรมเหมือนกันแล้วนะ แล้วเกี่ยวกับพิธีกรรมเราต้องทำอะไรบ้างเหรอ เออพิธีกรรมเหรอ จริงๆ ฉันเองก็ไม่ค่อยเชื่อมันสักเท่าไหร่อะนะ เชวาว เออ ฉันเองก็คิดถึงเมื่อก่อนเหมือนกันนะ อืม เขาไม่ค่อยพูดเลยตั้งแต่ปีตั้งแต่หนึ่งปีก่อน ถ้าเกิดมีใครคนใดคนหนึ่งหายไป ฉันเองก็เหงาแล้วเนี่ย เอาเถอะรุดรีบไปได้แล้ว ปู่ออมนาคงจะรออยู่ โอเค ไปครับผม ไปทำพิธีกรรม ในการเป็นไรเดอร์ แล้วก็รับมอนสตี้หนึ่งตัว มอนสเตอร์หนึ่งตัว ดูซิว่าจะได้ตัวอะไร อยู่บนน้ำตก ภาพสวยอะเนี่ย เฮ้ย อะไรอะ เย็นกูกูปะ เท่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  อันนี้ก็น่าจะเป็นหลุมศพของแม่เชวาวนะฮะ ก็ ก็มีหลังเดียวเลยอยู่ข้างบน ก็เลยโดนนากาโคกะตบเข้าให้ ไม่ต้องห่วงเชวาว เราจะล้างแค้นให้นายเอง หอหน้าหอพิธีกรรม โอ้ เข้ามาก่อนสิรูท หนึ่งปีแล้วสินะ การที่เจ้าทำให้ลาทารอส ยอมรับในตัวเจ้า นั่นหมายความว่าเจ้าคือหัวหน้าของเหล่ามอนสตี้ ไรเดอร์น่ะ อ่า ถ้าเกิดจับคู่กับมอนสตี้ จะทำให้เราเติบโต เรียนรู้ แล้วก็แข็งแกร่งไปด้วยกัน แต่ว่าเจ้าน่ะสามารถทำได้ หรือกระทั่งแม้กระทั่งยังไม่เป็นไรเดอร์จริงๆ อ่า เจ้าจะต้องเป็นไรเดอร์ด้วยการ อ่า คือแบบ เราต้องทำพิธีกรรมเพื่อให้เป็นไรเดอร์แบบเต็มตัวจริงๆนะฮะ แล้วก็มุ่งสู่การเป็นไรเดอร์ที่สุดยอดที่สุด เหมือนกับฉันไง ถ้าเกิดฉันได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือแล้วก็ฉันจะพุ่งไปทันทีเลย เหรอ แม่งรอบก่อนมาช้าชิบหาย แต่ว่าก่อนอื่น อ่ะ รับนี่ไป สิ่งที่เจ้าต้องมี สิ่งที่ไรเดอร์จะมีแค่คนละอันเท่านั้น ไม่มีใครจะเหมือนกันได้ เพราะแต่ละคนจะได้ kinship ที่ต่างกันออกไป ด้วยหินนี้จะทำให้ อ่า มอนสตี้ของเจ้า จับคู่กับเจ้า มอนสตี้ก็คือ อ่า มอนสเตอร์ที่ยอมรับในตัวเรา แล้วกลายเป็นเพื่อนกับเราในที่สุด อะไรประมาณนี้ อืม เอาละ ไปดูที่ไข่เจ้านั่นสิ ไข่เจ้านั่น หมายถึงไข่นั่นหรือเปล่า เอาละ ฟักมัน แล้วมันจะได้กลายเป็นมอนสตี้ของนายยังไงล่ะ เอาละ โชว์ kinship stone ของเจ้าสูงๆที่เหนือไข่นั่น ครับ อ๋อ ภาพมันสวยจริงๆนะคุณผู้ชม นะโม เขาเล่นอะไรของเขา เขาเล่นอะไรอ่ะ อย่าไปรบกวน เฮ้ยขยับเฉย เดี๋ยวกระโดดได้ด้วย ฮะไข่มันกำลังขยับ นี่มันเจ๋งแจ๋วเลยนี่วะ เออ <laughs> เต็มหัวเลย โอ้โห มีบางอย่างกำลังจะขโมยไข่นั่นไป อย่าขยับนะ มีหางด้วย อะไรขโมยไข่วะ รุดไม่มีเวลาแล้วรีบจับเจ้าไข่นั้นไว้เร็ว ไข่ไม่ได้วิ่งมีตัวขโมยไข่ อือหือ เต็มหน้าเลย โอ้ยเซฟถ้าตกนี่แตกเลยนะ แอก เหมียวเหมียวเหมียว เหมียวนี่พวกนายเป็นใครกันเนี่ย บอกชื่อของนายมาเดี๋ยวนี้เลยนะไม่งั้นจะได้เจอกับพลังเหมียวเหมียว อะไรของเขาวะเหมียว เอ๊รู้สึกว่าฉันคงต้องแนะนำตัวก่อนละมั้ง อะแฮมฉันคือฮีโร่ผู้ประดุงความยุติธรรม ฮีโร่ลึกหน้ากากลึกลับ เฮ้ยไม่เกี่ยวกันเลย อีกอย่างหนึ่งไม่เห็นมีหน้ากากตรงไหนเลยนี่วะ เฮ้ยไม่ไม่สำคัญซะหน่อย คือคือพวกนายรู้หรือเปล่าว่าว่าว่าไข่เนี่ยมันสำคัญกับฉันมากเลยนะ สำคัญนั่นมันเองหิวไม่ใช่เหรอ ก็ใช่นะสิหิวโคตรๆเลยเว้ย เออเออแต่ว่าตอนนี้พวกเรากำลังทำพิธีศักดิ์สิทธิ์อยู่จะมีเสียงท้องร้องไม่ได้ ไปไหนก็ไปชู่ชู่ หยาบคาย เอาเถอะเอาเถอะท่านฮีโร่ผู้ประดุงความยุติธรรม รูท อ่าข้าฝากเจ้าดูแลเขาได้ไหมให้เขาติดตามเจ้าไปด้วยอ๋อได้เลย อืมเจ้าหิวอย่างนั้นเหรอ อ๋ออาหารก็คือรูทเนี่ยจะให้อาหารเจ้าเองเจ้านี่ก็เลยไปเป็นผู้ติดตามให้โอ้นายนายนี่เป็นคนดีจริงๆเลยเหมียวเหมียว ดีละฉันจะเป็นคนนำทางให้พวกนายเอง สุดยอดคนนำทางที่เดินทางมาแล้วรอบโลก เรียกเขาว่าสุดยอด นาวิ นาวิ นาวิรุ นาวิ นาวิรุนี่น่าจะมาจาก navigator นะฮะ แบบนี้มันไม่ค่อยจะเจ๋งแจ๋วเลยนะเนี่ย เอาเถอะคุณนายกำลังพิธีกรรมแล้วก็ฉันจะช่วยเอง ช่วยจริงนะ <laughs> ช่วยจริงปะล่ะ เอาละรีบกลับไปทำพิธีกรรมกันต่อเถอะ ช่วยจริงๆนะ อย่าขโมยไข่กูนะ ด้วย Kinship Stone ที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่รอบๆนี้ จงตื่น เอคาตอนเราสามารถเอ่อเอาไข่มาฟักได้ที่นี่นะฮะ ส่วนไข่เนี่ยเราสามารถ เอ่อเก็บจากเศษไข่มาประกอบประกอบกันก็ได้ไข่ <laughs> ได้เหรอวะ เก็บเศษเปลือกไข่มารวมๆกันแล้วก็จะมีตัวข้างในฮะ เอาละเรามาฟักมันกันเถอะ จิ้ม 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 โอ้บวก Attack บวก Defense โอ้สุดยอดเลย เวโลซิโดรม กิกี้ <laughs> กิกี้เลยฮะในภาคหลัก คุณจะตั้งชื่อเวโลซิโดรมของคุณไหม ไม่ครับ ไม่ตั้ง โอ้โอ้โอ้ยินดีด้วย อืม มอนสตี้อ่ะกลายเป็นของนายแล้ว <coughs> โอ้พิธีกรรม kinship นี่มันเหมือนกับเรื่องราวที่เคยฟังมาเลยนี่นะ พวกคนเฒ่าคนแก่ที่ที่หมู่บ้านฉันอยู่น่ะ เขาเคยเล่าให้ไว้ แล้วให้ไปฟัง <coughs> ลิ้นพัน พวกคนเฒ่าคนแก่ที่หมู่บ้านเคยเล่าให้ฉันฟังบ่อยๆ เออ แต่ว่านี่น่ะ ไม่ใช่เอ่อพิธีกรรมจริงๆหรอกนะ เจ้าน่ะต้องเอา Kinship Stone ไปชำระล้างเพื่อที่จะปลดล็อกพลังที่แท้จริงของมัน ไปที่เอ่อภูเขาพอนไดเคฟ ถ้าเจ้าไม่สามารถผ่านบททดสอบนี้ไปได้แล้วก็นะ เจ้าก็จะไม่ได้เป็น ไรเดอร์ เอาละ เจ้าสามารถทำการทดสอบนี้ได้หรือเปล่า เอาละ นี่แหละ เจ๋งแจ๋ว ฉันค่ะ ฉันจะรอที่หน้าประตูหมู่บ้านแล้วนะ อ๋อ ไปที่เอ่อภูเขานะฮะ เพื่อที่จะปลดล็อกพลังที่แท้จริง โดยการเอาไป Kinship Stone เนี่ยไปชำระล้างนะฮะ แล้วก็มาคุยกับท่านปู่อำนา โอเค โอเคครับ เดี๋ยว part นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับผมนะ เดี๋ยว part หน้าเนี่ยจะไปเอ่อทำการทำรับบททดสอบแล้วกลายเป็น kinship เป็น <laughs> ไรเดอร์ที่แท้จริงเนาะ โอเค ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ